ดวงชะตาท่านที่เกิดในลัคนาราศีมีน ดาวใหญ่ยกย้ายสามดวง ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ดาวราหูจะส่งผลอย่างไร จากนี้เป็นต้นไปคิดเปลี่ยนพลิกจากร้ายกลายดี โปรเจกต์โครงการขยับขยาย มีบ้านมีรถยิ่งใหญ่มั่นคงทุกประการฟันธง เพราะฉะนั้นเรามาวิเคราะห์กันทีละดวงทีละดาว ดาวราหูจะโคจรยกย้ายไปหนุนชะตาหลังห้าพฤษภาไปปีครึ่ง เพราะฉะนั้นใครที่เกิดในราศีมีน และมีผู้หลักผู้ใหญ่พระคุณเจ้าที่มีฤทธิ์มีบารมี มีเวทมนต์คาถา มีวิชามีฌานลางของขลังโดยพระพระราหูสร้อยพระราหูจะเป็นกำลังหนุนนำพาให้ชีวิตเปลี่ยนพลิกจากร้ายกลายดีแบบมีกำลังช่วยหลังวันที่ห้าพฤษภาคือห้าพฤษภาไปถึงยี่สิบสองพฤศจิกายนปีหกเก้าเอาละธรรมดาคนเกิดราศีมีนราหูจรทับดวงชะตาตั้งแต่สิบหกตุลาปีที่แล้วจนถึงสี่พฤษภาปีนี้ย่อมมีเกณฑ์สูญเสียคนรักหมาที่รักสัตว์เลี้ยงที่รักธรรมดาต่อมาใครเกิดราศีมีนดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวโคจรเดินหน้ามาตั้งแต่วันที่สิบสี่กุมภาที่ผ่านมาในเดือนสัชชะมันเหมือนจะไม่ค่อยดีแต่มันดีขึ้นมาหน่อยโอกาสจากเพื่อนเกื้อกูลให้สำเร็จสมปรารถนาจังหวะที่ดาวพฤหัสบดีโคจรเดินหน้ามุ่งเข้าสู่เรือนพันธุนั้นเป็นประการมีบ้านมีรถมั่นคงจากวันที่สิบสามพฤษภาถึงยี่สิบสองธันวาในปีนี้และหลังจากวันที่สองตุลาจนถึงยี่สิบสองธันวาดาวเจ้าตัวหรือเจ้าเรือนตนโคจรเป็นมหาอุดส่งผลในเรือนปุตตะโปรเจกต์โครงการขยับขยายยิ่งใหญ่มั่นคงทุกประการเป็นมหาอุดฟันธง จะมากน้อยตามดาวเดิมส่วนใครที่เกิดในราศีมีนลัคนาราศีมีนนะจะมีลักษณะดังต่อไปนี้ใฝ่เรียนรู้ประวัติศาสตร์สองรักความสะอาดเป็นอาจินเป็นหมอด้วยตัวด้วยตนแม้ว่าไม่ได้เป็นหมอเพราะเป็นคนชอบไปหาหมอหรือหายาดีมากินเป็นคนชอบเข้าหาผู้ใหญ่เป็นคนที่มีความคิดในเชิงพัฒนาเพราะนั้นชอบเรียนรู้เรียนซะอาจารย์เปิดสอนโหราศาสตร์ภาคพื้นฐานให้เรียนรู้แบบหมดไส้หมดพุงนับตั้งแต่วันนี้สองเมษายนสิบโมงเช้าเก้าทีเปิดรับสมัครแล้วใครจะเรียนโหราศาสตร์ติดต่อสอบถามมาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ฟันธง ดอท คอม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท thefuntong ดอท คอม แคปเจอร์หน้าจอนี้ไว้ไปส่งต่อให้เพื่อนที่อยากเรียนโหราศาสตร์มาเรียนกันเถิดเพราะฉะนั้นมุมมันดีอย่างไรเสียอย่างนี้ต้องดีเพราะราหูไปเสามานี่คืออะไรเสามาคือเสาชัยทับราศีนับตั้งแต่วันที่สิบเก้าพฤษภาเสาทับราศีเป็นเสาชัยคุณจะก่อร่างสร้างตนได้เสามาจากเรือนพระในเรือนจักรราศีให้เป็นมหามงคลในทางดีตัวคุณนี้จะก่อร่างและสร้างตนจะเริ่มมีบ้านมีรถมีที่จะเริ่มมีสรรพสิ่งสมปรารถนาไอ้คนที่รักคนคบและนำพาไม่ใช่คู่แท้นั้นหนาต้องเลิกกันไอ้คนที่ไม่ใช่ก็จะต้องจากมีโอกาสมีคนใหม่เข้ามาสมปรารถนาส่วนใครที่เกิดราศีมีนพึงเจริญในดวงชะตาจะมีมุมโอกาสตามที่ว่ามาทั้งมวลเอ่ยเป็นไงครบถ้วน ดาวเสาร์บอกแล้วแต่ท่านย้ายไปย้ายมาใน สองสาม ปีนี้ทับคุณอยู่นี่แหละไม่ไปไหนเป็นเสาชัยมันคือมุมให้คุณเป็นหนี้ภาระและสร้างตัวแต่ผมจะพูดอย่างนะบริวารของคุณเนี่ยจะมีปัญหาแต่ถ้าเกิดต้องเสียบริวารไปแปลว่ามันไม่ใช่มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าอย่างหนึ่งอะไรรู้ไหมยามลำบากยากจนข้นแค้นจิตชีวิตมีคุณอยู่ใกล้ๆยามจะเจริญรุ่งเรืองนั้นไซคุณหรือใครมึงหรือเองจะจากข้าไปข้ากำลังจะดีแล้วข้าจะดีแบบโดดเดี่ยวได้อย่างไรไหมน่าเศร้าใจใครเกิดราศีมีนนะต้องเสียบริวารไปคนเคยรักคนเคยผูกพันไปเนี่ยให้รู้ไว้ว่ามันมีบุญร่วมกันแค่นี้แล้วราศีมีนมีความลับที่จะบอกในตอนท้ายอีกข้อหนึ่งนะฟังนะคุณจะมีดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัสบดีและดาวเจ้าเรือนการงานคุณดูตามรูปภาพเห็นไหมลัคนาราศีมีนลอลิงอากาศดูนะมีนหลังคำว่ามีนคือเลขอะไรเลขห้าแล้วคุณย้อนมาดูตรงนี้ตรงราศีธนูเรือนกัมมะกัมมะเห็นไหมงานเลขหลังคำว่าธนูคือเลขเลขห้าดาวประจำตัวดาวเจ้าเรือนการงานคือเลขห้าดาวพฤหัสบดีกำลังจะโคจรเข้าเรือนพันธุเป็นปฐุมเกณฑ์แม้ว่าเป็นประไม่เสียหายมันจะมีชื่อเสียงเพราะชื่อเสียงเพราะประสบการณ์เพราะความรู้มันจะทำให้เรามีบารมีอีกครั้งหนึ่งมีชื่อเสียงกันอีกครั้งหนึ่งจังหวะที่หนึ่งนะจดนะจังหวะที่หนึ่งหลังวันที่สองตุลาคมไปถึงยี่สิบสองธันวาคมเนี่ยดาวประจำตัวคุณจะโคจรมีตำแหน่งเป็นมหาอุดโดดเด่นที่สุดในรอบสิบสองปีรุ่งโรจน์งานรุ่งโรจน์คุณรุ่งโรจน์จังหวะที่สองดาวพฤหัสบดีจะโคจรอีกครั้งหนึ่งเข้าราศีกรกฎคือสามสิบเอ็ดพฤษภาปีหกเก้าจนถึงวันที่ยี่สิบตุลาปีหกเก้าและจะมีจังหวะที่ ย้อนกลับมาอย่างนี้อีกเอาไว้บอกเขาหน้าไว้บอกดาวต่อต่อไปคือสองจังหวะนี้เด่นที่ดาวพฤหัสบดีมีตำแหน่งเป็นมหาอุดซึ่งโดดเด่นมากงานจะรุ่งโรจน์จะพ้นภัยแล้วอย่าลืมร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์รับส่งดาวสามดวงที่ว่านี้ประกาศเปิดรับสมัครคณะผู้ร่วมบุญอย่างเป็นทางการทั้งเจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพย่อยเพราะวันที่ห้าพฤษภาดาวราหูย้ายวันที่สิบสามพฤษภาดาวพฤหัสบดีย้ายวันที่สิบเก้าพฤษภาดาวเสาร์ย้ายดาวสามดวงย้ายในเดือนพฤษภาคมนี้เพราะฉะนั้นคุณหาโอกาสสักครั้งหนึ่งร่วมมาเป็นเจ้าภาพวันที่ห้าพฤษภาเป็นพิธีย่อยวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาเนี่ยจัดพิธีใหญ่รวบดาวสามดวงเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์เป็นโหราศาสตร์ภาคพิธีกรรมสายคุณพระเทวโลกคุณหลวงวิสาดุลกรและสายวังหลวงแต่อดีตเพื่อประกอบพิธีให้เป็นมหามงคลเปลี่ยนดวงจากร้ายกลายดีทำน้ำพระพุทธมนต์น้ำเทพมนต์น้ำทิพยมนต์แล้วมอบให้ประชาชนให้เป็นมหามงคลเขาเรียกว่าพิธีแต่โบราณใครมีเงินน้อยก็ร่วมเป็นเจ้าภาพย่อยนะไม่ต้องมาร่วมพิธีเดี๋ยวเอาดวงเข้าพิธีได้นะเรามีวันเดือนปีเกิดผูกคำนวณดวงชะตาใครสนใจสอบถามได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ฟันธง ดอท คอม ในวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมรีบสมัครเพราะจะต้องคำนวณดวงใส่เป็นป้ายแบบนี้สำหรับเจ้าภาพราย สี่พัน สองพัน และเจ้าภาพใหญ่ใส่ป้ายนี้หรือจะผูกดวงเป็นใบดวงเพื่อเข้าพิธีสำหรับคนที่มาไม่ได้หรือว่าอยู่ไกลให้กับทุกคนและเตรียมส่งวัตถุมงคลตามรายการสอบถามได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ฟันธง ดอท คอม